เอาวันนี้เป็นวันพระซึ่งนับเนื่องมาจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราว่าวันนี้เป็นวัน สำคัญวันหนึ่งในพุทธศาสนาซึ่งเป็นวันที่จะพวกชาวพุทธเราจะมาทำความเข้าใจกันในธรรมะ ซึ่งให้เกิดประโยชน์แก่พุทธบริษัททั้งหลาย ธรรมะซึ่งเป็นสัจธรรมนำจิตใจของประชาชนชาวพุทธทั้งหลายนั้นให้รู้ถึงความสงบระงับให้รู้จักดีชั่วบาปบุญคุณโทษ พอที่จะรักษาตัวได้ในชีวิตที่เป็นอยู่ ความเป็นจริงนั้นวันพระทุกวันนี้เกือบจะไม่มีเป็นวันพระ เพราะว่าคนเราไม่สนใจ ไม่ยอมรับธรรมะคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ได้ยิน อยู่แต่ไม่รู้รู้อยู่แต่ว่าไม่เห็น เห็นแต่ว่ามันไม่รู้ ก็หมายความว่ามันไม่ทั้งรู้ทั้งเห็น เห็นอะไรเห็นความจริงเห็นสัจธรรมความเป็นจริง อันความจริงนั่นจะทำอยู่คนเดียวมันก็จริงจะทำอยู่หลายคนมันก็จริง เราทำที่มันจริงแล้วไอ้คนอื่นจะว่าไม่จริงมันก็เป็นของจริง อันนั้นเรียกว่าของจริง มันไปทำอยู่ที่บนอากาศมันก็เป็นความจริง มันจะไปทำอยู่ในน้ำมันก็เป็นความจริงจะทำอยู่บนบกมันก็เป็นความจริง มิฉะนั้นพระพุทธเจ้าของเราท่านจึงบอกธรรมะนั้นน่ะมันเป็นความจริง จริงทุกการทุกเวลาที่ผ่านมาแล้วตั้งแต่วานนี้มันก็เป็นความจริงในปัจจุบันนี้มันก็เป็นความจริง อนาคตมันก็ยังเป็นความจริงหมายความว่า เราจะทำความผิดไม่มีใครเห็นมันก็ยังเป็นความจริง เราจะทำความถูกอยู่ไม่มีใครเห็นมันก็เป็นความจริง มิฉะนั้นคนเรา เมื่อจะทำความดีนั้นน่ะ ไม่ต้องให้คนอื่นเห็น บางคนทำคนงามความดีก็ต้องการอยากให้คนอื่นเห็นให้คนอื่นเป็นพยานเรา จึงจะดีอกจึงจะดีใจ อันนั้นก็ดีอยู่แต่ว่ามันยังไม่จริง ไม่บรรลุถึงความจริงจริงๆไอ้ความจริงนั้น เราจะไปลอบทำอยู่คนเดียวทำความชั่วมันก็ชั่วอยู่นั่นแหละ ทำความดีอยู่คนเดียวไม่มีใครเห็นมันก็ยังดีอยู่นั่นเองแหละ มันเป็นแสอย่างนี้ ไม่ต้องว่าเราทำความชั่วคนเห็นแล้วมันเพิ่มชั่วขึ้นอีกไม่ใช่อย่างนั้น เมื่อเราทำความดีจริงเมื่อคนเห็นเนี่ยมันเพิ่มความดีขึ้นอีกมันไม่เป็นอย่างนั้น มันเป็นซะอย่างนั้น อันนี้ถ้าหากว่าไอ้ความดีที่เราทั้งหลายที่ประพฤติปฏิบัติกันแล้วมิฉะนั้น มันจึงตรัสซึ่งลาภหรือยศสรรเสริญนินทาสุขทุกข์ไม่มีที่ลับ ทำดีมันได้ดีทำชั่วมันได้ชั่วอันนี้มันเป็นความจริง แต่ พระพุทธองค์ท่านตรัสอยู่อย่างนั้น พระพุทธองค์ท่านทำความดีท่านละความชั่วท่านออกไปบำเพ็ญนั่งหลับหูหลับตา ที่ไหนไกลรูปเสียงกลิ่นรสท่านก็ยังมีความดีสาวกทั้งหลายก็เป็นอย่างนั้นแต่ว่าคนเราทุกวันนี้จิตใจไม่ แน่นอน ไม่มีศรัทธาอย่างเป็นจริงทำอะไรที่เราทำความดีอยากจะให้คนเห็น ถ้าคนไม่เห็นแล้วก็ไม่ค่อยสบายใจ อย่างนี้ ทำความชั่วก็เหมือนกันไม่ให้คนเห็น ถ้าคนเห็นแล้วดูมันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ ทำความชั่วที่คนไม่เห็นนั่นมันดีอย่างนี้ไอ้ความมันเป็นขโมยในตัวของเราอยู่อย่างนี้ตลอดกาลตลอดเวลานั้นคนเราจึงไม่พบความจริงคือธรรมะ ความเป็นจริงธรรมะนั้น มันมาตกลงอยู่ที่จิตของเรา อย่างการกระทำบุญน่ะ กระทำบุญอยู่ทุกชิ้นทุกส่วนนั่นน่ะ ก็เพื่อจะให้จิตเราเป็นบุญ เมื่อจิตเราเป็นบุญแล้วเราจะนั่งอยู่มันก็เป็นบุญจะเดินอยู่มันก็เป็นบุญจะไปที่ไหนมันก็เป็นบุญคนผู้ที่รู้จักบุญ ถึงแม้คนอื่น ไม่เห็นมันก็เป็นบุญคือความเห็นชอบอยู่ที่ตรงจิตใจของเรา การทำบุญทั้งหมดนั้นต้องการให้จิตเรามันเป็นบุญ ถ้าจิตเรามันเป็นบุญแล้วไปอยู่ที่ไหนทำบุญอยู่ที่ไหนแล้วมันจะเต็มเปี่ยมอยู่เสมอ ไม่ต้องฉลองไม่ต้องให้คนรู้ไม่ต้องให้คนเห็นไม่ต้องมีอะไรไปเพิ่มเติมมันเถอะ มีกำลังจิตใจเราเชื่อมั่นในความดีแล้วเราก็ทำไปเท่านั้นแหละ มิฉะนั้นพระอริยะเจ้าทั้งหลายท่านจึงทำความงามคุณงามความดีของท่านน่ะ อยู่ที่ไหนท่านก็ทำของท่าน ใครจะว่าไม่ดีสักเท่าไรมันก็ดีอยู่นั่นแหละ เมื่อทำสิ่งที่มันไม่ดีเขาจะว่าดีอยู่แค่ไหนมันก็ไม่ดีอยู่แค่นั้น อันนี้ก็เป็นเหตุอันหนึ่งที่จะให้พวกเราทั้งหลายทำความเข้าใจในธรรมะ ถ้าเราเข้าใจธรรมะมันเป็นอย่างนี้แล้ว เราก็ไม่ต้องไปส่งจิตใจของเราออกไปข้างนอกเราอยู่ข้างในของเรา ทำจิตให้มันเป็นบุญ เช่นแสวงหาบุญนอกใจของเจ้าของมันก็ลำบากใช่ไหมล่ะ นั่งรถนั่งเรือวิ่งไปวิ่งมาตลอดกาลตลอดเวลา อย่างญาติโยมเข้ามาทำบุญกันนั่นเนี่ย ไปทอดกฐินตรงนั้นไปทำผ้าป่าอยู่ตรงนี้ไม่ค่อยได้ฟังธรรมหรอก พอไปนั่งกราบพระแล้วรีบรีบจะไปแล้ว มันรถเขาเช่ารถเข้ามาก็เลยรีบ ไปนั่งก็รีบรีบลุกลุกแล้วก็รีบเดิน เดินแล้วก็รีบวิ่ง รีบไปรีบมารีบไปรีบมาอะไรแต่รีบเท่านั้นนะ ไม่ได้อะไรเป็นสาระประโยชน์ในด้านจิตใจของเรานั่น อันนี้คือคนเราวิ่งหาบุญ บุญกุศลแท้ๆนั่นนะไม่อื่นไกลดอกในหลักพุทธศาสนาพระพุทธหนึ่งพระธรรมหนึ่งพระสงฆ์หนึ่งเมื่อบุคคลมาทำจิตใจให้เชื่อมั่นในคุณพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างแน่นแฟ้นแล้วเท่านั้นน่ะเท่านั้นก็ไม่ตกนรกแล้วไม่ต้องอื่นไกลหรอกเชื่อมั่น ไม่งมงาย นี่อันนี้เป็นหลักที่สำคัญสมัยนี้ชาวพุทธเราทั้งหลายนั้นมันเป็นของยากเป็นของลำบาก ถึงแม้จะทำบุญถึงแม้จะฟังธรรมถึงแม้จะสร้างคุณงามความดี จะต้องให้คนอื่นบังคับ จับมือ ถ้าคนอื่นไม่บังคับไม่จับมือแล้วก็ไม่ทำไม่ยอมทำไม่กล้าทำ เนี่ยในที่ฉะนั้นธรรมะอันแท้จริงมันจึงไม่เห็นเราจึงไม่เห็นว่าธรรมในจิตใจของเรานั่นเอง ฉะนั้นจิตใจของเรานี่ ถ้าเรามาพินิจพิจารณาดูแล้วว่ามันไม่อยู่ที่อื่นหรอก บุญบาปมันอยู่ที่จิตใจของเราฉะนั้นพระพุทธองค์ให้ค้น จิตของเรานั่นกับธรรมะ จิตเรามันไม่ได้ฝึก จิตเรามันไม่ได้ฝึก เราจะไปเชื่อจิตของเราอย่างเดียวว่าเราชอบอันนี้ว่ามันดี บางทีมันก็ชอบอันผิดๆนั่นนะว่าดี แต่ว่ามันดีเฉพาะใจของเราแต่ความจริงมันเนี่ยขาดจากธรรมะ มันเป็นของไม่จริงโดยสัจธรรม มิฉะนั้นต้องเอาจิตของเราน้อมเข้าไปสู่ธรรมะ อย่าดึงธรรมะเข้ามาสู่จิตของเรา เราต้องดึงจิตของเราเข้าไปสู่ธรรมะอย่าง ผู้น้อยต้องน้อมเข้าไปหาผู้ใหญ่ ไม่ต้องให้ผู้ใหญ่น้อมมาหาผู้น้อย เราเป็นสาวกพระพุทธองค์ของเราจะน้อมเข้าส่งถึงพระพุทธเจ้าของเรา ไม่ใช่ให้พระพุทธเจ้าน้อมมาหาสาวกอย่างนี้ มันเป็นธรรมเนียมมาแต่ดึกดำบรรพ์มาแล้ว ธรรมะก็ดีเป็นของที่ทรงศูนย์สุด กับตัวเรานี่มันเป็นคนที่ไกลกากจากธรรมะ เมื่อเราอยากจะเห็นธรรมะเราไม่ควรดึงธรรมะเข้ามาใส่ใจเรา ไม่ให้ธรรมะน้อมมาใส่ใจเราให้ใจเราน้อมเข้าไปหาธรรมะ เพราะธรรมะมันเป็นสัจธรรมจิตใจของเราเป็นต้นมันจิตใจยังไม่ได้ฝึกฝนให้มันเป็นธรรม มิฉะนั้นเป็นต้นว่าเราชอบอันนี้อันที่เราชอบนั้นจะว่าดีหรือ มันก็ยังไม่ใช่ ดีก็เฉพาะจิตใจที่เราว่ามันดีที่เราชอบมัน บางทีเราชอบของไม่ดีก็เข้าใจว่าของดี ชอบของผิดผิดก็นึกว่ามันดี แต่ว่ามันความเห็นว่าดีน่ะคือจิตของเราไม่รู้จักฉะนั้นจิตของเรายังไม่ฝึกฝน จิตที่ฝึกฝนดีแล้วนั่นน่ะมันจึงเข้าสู่ธรรมะ น้อมจิตเราเข้าไปหาธรรมะเสียก่อนเพื่อจิตเราให้กลมเกลียวกับธรรมะให้จิตมันเป็นธรรมให้ธรรมมันเป็นจิตให้จิตมันเป็นธรรม มันจะนั่งจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนอยู่ที่ไหนมันก็เป็นธรรมมันจิตเป็นธรรม ความคิดเรามันก็เป็นธรรมสภาวะที่เราคิดนั่นมันก็เป็นธรรม มันเป็นความจริงเป็นสัจธรรมอย่างนั้น อันนี้ก็เหมือนกันฉันนั้นมิฉะนั้นมันเนื้อจิตของเจ้าของนั้นบางทีมันก็ไม่เป็นธรรมะ เราก็ไปคิดว่าสิ่งที่มันผิดนั่นว่ามันถูกอันนั้นเราก็ชอบเข้าอย่างนั้น มิฉะนั้นท่านจึงให้ฟังธรรมะ ฟังธรรมเพื่อให้มันรู้จักธรรมะให้รู้ให้เห็นธรรมะอยู่ที่ใจ โง่มันอยู่ที่จิตใจของเราความฉลาดมันอยู่ที่จิตใจของเราความมืด ความหลงมันอยู่ที่จิตใจของเราไอ้ความรู้ความสว่างมันอยู่ที่จิตใจของเรา เหมือนกับที่ว่า อาจารย์ที่ใบหนึ่งที่มันสกปรกหรือพื้นฐานที่บ้านหรือศาลาเราเนี่ยมันสกปรก มันถูกน้ำมันหรือมันถูกเครื่องสกปรกอันใดอันหนึ่งมันก็สกปรกอยู่ที่มันสกปรกนั่นแหละ เมื่อเราอยากจะให้มันสะอาดเราก็เอาน้ำมาสาดมันซะเอาน้ำมาล้างมันเสียไอ้ของสกปรกนั้นมันก็หายไปเมื่อของสกปรกหายไปคือความสะอาดในพื้นศาลาพื้นบ้านของเรามันก็สะอาดขึ้นมา เราก็จะเห็นในว่าไอ้สิ่งที่มันสกปรกนั่นก็คือจิตของเรา ถ้าหากว่าเราทำความถูกต้องดีแล้ว ไอ้ของที่สะอาดมันก็ยังมีอยู่เหมือนพื้นศาลามันสกปรกเพราะ อะไรต่างๆที่มันในสกปรกนั้น มาเช็ดมาล้างไอ้สิ่งที่มันสกปรกนั้นออกความสะอาดมันก็พ้นขึ้นมาอยู่ที่นั่น ที่ของสกปรกมันปกปิดอยู่นั่นเองไอ้ความชั่วไอ้ความดีของเราทั้งหลายก็เหมือนกันฉันนั้น ความชั่วอยู่ตรงไหนความดีอยู่ตรงนั้น ความผิดอยู่ตรงไหนความถูกอยู่ตรงนั้น ความสกปรกอยู่ที่ไหนความสะอาดมันก็อยู่ที่นั่นเหมือนกันฉันนั้น จิตใจของเรานี่ก็เหมือนกันฉันนั้นธรรมชาติจิตของเราจริงๆนั่นน่ะ มันเป็นจิตที่สม่ำเสมอ มันเป็นจิตที่ไม่เศร้าหมองเป็นจิตที่ผ่องใส ขาวสะอาด อยู่อย่างนั้น ที่จิตของเรามันเศร้าหมองนี่ก็เพราะเราว่ามันไปพบกับอารมณ์ พบกับอารมณ์ที่ไม่ชอบใจของเรานั่นแหละ ก็ทำใจของเราให้ขุ่นมัว ทำใจของเราให้เศร้าหมอง ทำใจของเราไม่ให้สะอาดทำใจของเราให้สกปรกนี่เพราะอะไร ไม่ใช่จิตของเรามันสกปรกเพราะจิตของเรามันยังไม่ แน่นอนไม่เชื่อมั่นในธรรมทั้งหลายนั่นเอง กับอารมณ์ อารมณ์ที่ไม่ชอบใจใจเราก็เศร้าหมอง อารมณ์ที่เราชอบใจใจเราก็ผ่องใส มันก็เป็นอย่างนั้น ฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราท่านให้ปฏิบัติ ไม่ใช่ให้พูดเฉยๆให้ปฏิบัติคือให้ทำความเป็นจริง เช่นว่าเราสมทานถึงศีลอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าปานาอทินนากาเมมุสาสุรา นี่เรียกว่าศีล คำพูดถึงศีล ไม่ใช่ตัวของศีลสภาวะของศีลนั้นมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง สภาวะของศีลนั้นไม่ใช่ว่าการพูด มันเป็นการกระทำจริงๆเช่นว่าไม่ฆ่าสัตว์อย่างนี้เราก็ไม่ฆ่าจริงๆอย่างนี้ ไม่กินสุราเราก็ไม่กินจริงๆนี่ไม่พูดโกหกเราก็ไม่โกหกจริงๆ อย่างนี้เราไม่ขโมยของคนอื่นก็ไม่ขโมยจริงๆไม่ใช่ดีแต่พูดเฉยๆศีลมันอยู่ที่ตรงนั้น อยู่ตรงที่กระทำไม่อยู่ตรงที่พูด พูดนั้นเพื่อชี้ให้เราเห็นว่าอันนั้นมันเป็นอย่างนั้นอันนั้นมันเป็นอย่างนั้น เมื่อเราตกลงใจว่ามันเป็นเช่นนั้นเนี่ยแล้วก็ลงมือกระทำเลย ลงมือประพฤติเลยลงมือปฏิบัติเลยกระทำเลยอันนั้นให้เกิดเป็นผลขึ้นมาคือการกระทำเช่นนั้นอันนั้นเห็นว่าก้อนศีลที่เราพูดตามภาษาของเราเนี่ยมันก็ลำบากอยู่ถึงวันพระ ไปรักษาศีล ไปรักษาศีล ไอ้ความเป็นจริงนั่นมันเป็นคำพูดที่ ตอบเรื่อยๆกันมาเป็นประเพณี วันนั้นไปรักษาศีล เมื่อเราเพ่งความหมายแล้วก็ ศีลน่ะเห็นจะโง่กว่าเราหรือมั้งเนี่ยเราจะต้องไปรักษามัน ถ้าเราเพ่งไปแล้วนะ ศีลน่ะคงจะไม่ดีขนาดเราเราจึงไปรักษาศีล เนี่ยมันจะไปอย่างนั้นถ้าเราพูดตามความเป็นจริงแล้วศีลนั่นโอ้ยเราไม่ต้องไปรักษาท่านหรอก ท่านดีแล้ว มารักษาตัวเรานี่เอง นี่รักษาตัวเรารักษากายวาจาใจของเรานี่ ดีแล้วมันก็ศีลก็เกิดขึ้นมาเราไม่ต้องไปรักษาศีล ไปรักษาตัวของเรานี้คำพูดอันนี้มันพูดสูงเกินตัวไปซะมั้ง ว่าเราก็ไปรักษาศีลบางคนไม่รู้จักศีลเลยก็เข้ามาวัดไปไหนไปรักษาศีลไปรักษาศีลก็คิดว่าศีลนั้นมันเป็นของยากมันเป็นของลำบากมันเป็นของสอนยากไอ้ความเป็นจริงมันสะท้อนกลับมาแล้วว่ามารักษาตัวเรานั่นเอง เมื่อรักษาตัวเราดีไม่มีโทษศีลมันก็เกิดขึ้นมาที่ตรงนั้น ฉะนั้นศีลนี่มันจึงไม่อยู่การพูดอยู่กับการพูดมันอยู่กับการกระทำ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอนให้ฟังอย่างนี้ให้ความดีก็ไปฝังในใจ ถ้าความดีก็ไปฝังในใจแล้วไอ้ความทุกข์มันก็ถอนออกไป ห่างออกไปมันเป็นฉะนั้น ทีนี้เรามองไม่เห็นไอ้สิ่งที่มันเบาที่สุดมันก็เห็นเป็นหนัก สิ่งอะไรมันหนักแล้วก็เห็นมันเป็นเบาสิ่งอะไรที่มันผิดแล้วก็เห็นว่ามันถูกสิ่งอะไรที่เห็นว่าถูกอะไรว่ามันผิดนั่น